ข้าสรรเสริญพระองค์ข้าสรรเสริญพระองค์ข้าสรรเสริญพระองค์พระเจ้า
ความรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากนะครับกว่าจะเป็นค่ายนี้ได้เนี่ยคือ เรามีทีม survey นะครับออกไปสำรวจสถานที่บริเวณนี้นครนายกเนี่ยเราใช้เวลา2วันกับ1คืนนะครับครั้งนี้เราทำงานค่อนข้างละเอียดนะครับเราก็ มันมีเงื่อนไขหลายอย่างนะครับสถานที่ต้องเพียงพอนะครับแล้วก็เหมาะกับช่วงอายุวัยของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเรามีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับแล้วสถานที่เนี่ยต้องร่มรื่นนะครับธรรมชาติต้องแบบสุดๆนะครับเพื่อ ให้คนที่มาค่ายเนี่ยได้รับความสุขกลับไปนะครับมันเป็นเงื่อนไขที่ยากยากจริงๆนะครับแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่เรา survey ที่นี้เนี่ยเป็นที่สุดท้ายก่อนที่เราจะกลับซึ่งเราจะไม่ได้มา survey ด้วยซ้ำเพราะเราเหนื่อยแล้วนะครับ2วันเหนื่อยมากนะครับ เราขับเลยไปคือผมว่าเป็นคนขับนะครับขับเลยไปหน่อยนึงแล้วด้วยนะครับอาจารย์มิ่งบอกเฮ้ยไปอีกที่นึงนะครับผมบอกผมไม่ต้องกลับอ้าวไปนะครับพอมาถึงที่นี่แล้วเราก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยพระเจ้าได้ จัดเตรียมจริงๆนะครับทุกอย่างเหมาะสมมากนะครับสำหรับทุกๆคน นะครับแล้วช่วง ระหว่างเตรียมงานนะครับเราก็มีการประชาสัมพันธ์มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่าเราจะจัดค่ายวันไหนวันไหนนะครับแล้วเราก็ประมาณการสมาชิกเนี่ยที่จะไปนะครับเมื่อเราประชาสัมพันธ์แล้วเราก็มีการลงทะเบียนนะครับแต่ว่าตอนช่วงที่ลงทะเบียนช่วงแรกๆเนี่ยปรากฏว่าคนที่ แสดงความประสงค์ที่จะไปค่ายเนี่ย มีจำนวนไม่เยอะ นะครับทีนี้กรรมการก็คุยกันว่าจะทำยังไงดีนะครับก็ขอบคุณสำหรับอาจารย์พูนสุขแล้วก็อาจารย์เมี่ยงนะครับที่ช่วยตามจิกให้นะครับ <laughs> นะครับมีการโทรไปส่วนตัวนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ยินเสียงอาจารย์แม่นะครับทางโทรศัพท์นะครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับก็จะโทรไปนะครับกับอาจารย์เมี่ยงนะครับจน เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆ สมาชิกทุกคนนะครับก็เริ่มตอบรับที่จะเข้ามานะครับ ในระหว่างช่วง ทำงานค่ายเนี่ยก็จะมีการประชุม หลายๆครั้งมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของรายการนะครับซึ่งเรากว่าจะตกผลึกตรงนี้ได้เนี่ยต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆนะครับที่ประทานสติปัญญาให้นะครับสำหรับการคิดรายการต่างๆนะครับ มีหลายคนถามเหมือนกันนะครับถามส่วนตัวว่า เหนื่อยไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมพยายามจะคิดนะครับจะไม่พยายามคิดถึงคำว่าเหนื่อยนะครับเพราะว่า ในแต่ละวันเนี่ยคือผมเป็นลูกจ้างนะครับเพราะว่าจะมีงานประจำเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์แล้วก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วยนะครับจะต้องเดินทางตลอดทุกสัปดาห์นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงใช้ นะครับสำหรับการทำงานค่ายนี้นะครับแล้วขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระพรที่ได้รับค่ายจากค่ายนี้นะครับเพราะว่าจริงๆผมเองเนี่ย มีคำถามในใจเหมือนกันนะครับว่า ครั้งหน้าควรจะจัดไหม นะครับซึ่งผมมีบอกเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยจะไปจัดเลยคือคิดในใจนะครับว่าโอ้โหครั้งหน้าเนี่ยจะพยายามคอนวินมัคคนายกนะครับว่าจะไปจัดเลยนะครับเพราะว่าจัดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบคือมันมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับถ้าจัดเป็นกลุ่มเล็กดีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่พอมาค่ายนี้แล้วเนี่ยคือความคิดมันเปลี่ยนไปเลยนะครับคือผมได้เห็นรอยยิ้มของแต่ละคนนะครับเห็นความร่วมไม้ร่วมมือของแต่ละวัยนะครับ เห็นถึงพระพรที่อาจารย์ได้เทศนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ย้ำผมว่าเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนทุกคนนะครับว่าอย่าหยุดรับใช้ นะครับไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆนะครับอย่าหยุดรับใช้นะครับ ย้ำหลายครั้งมากนะครับอย่าหยุดรับใช้นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับและ ในเวลานี้นะครับคือผมเองเนี่ยไม่สามารถทำงานคนเดียวได้นะครับต้องขอขอบคุณทีมงานกรรมการทุกท่านนะครับ เริ่มต้นจาก วิทยากรนะครับขอบคุณอาจารย์ขจรนะครับที่มาแบ่งปันพระพรให้เรานะครับ ขอบคุณสำหรับฝ่ายจัดห้องอีฟ นะครับเอออนนะครับ เหตันยิกนะครับสำหรับอ๋องสำหรับแนนนะครับสำหรับเอื้อยนะครับขอบคุณสำหรับประชาสัมพันธ์นะครับเหลียงแล้วก็โอ๊คนะครับขอบคุณสำหรับทีมกรรมการนะครับภูกี้ เมล จิ๋วแล้วก็ที่ปรึกษารายการเฮียถานะครับแล้วก็โอ๊คนะครับฝ่ายรายการนะครับแล้วก็ฝ่ายแสงสีเสียงนะครับทีมมีเดียนะครับก็พี่บุญชัยนะครับในการตัดต่อ นะครับในการตัดต่อแล้วก็ ทีมนักดนตรีนะครับนักดนตรีผู้นำนะครับ ขอเชิญเลยครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้านหน้าด้วยกันนะครับ
เพราะว่าเธอเป็นดังประตู เปิดสู่โลกความรู้มากมาย ให้ฉันพบพระเจ้ายิ่งใหญ่ ผู้ที่ทรงสร้างฉันมา หนึ่งรอบสองรอบก็ยังไม่พอ จะให้เป็นสิบร้อยพันรอบไปเลย Bible I love you I love you and I love you ไบเบิลที่รัก